อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดการอัปเดตของเกม talesrunner ครับผม แล้วเจอกันนะครับ โอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ มาแล้วครับเริ่มจากอย่างแรกเลยครับก็คือเป็นกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับอ่ะทีนี้ไปดูกิจกรรมไหว้พระจันทร์กันนะครับก็สำหรับกิจกรรมนี้นะครับมันจะให้เราไปเล่นตามสนามใน Animal Village นะครับเพื่อที่เก็บตัวดาวตรงนี้นะครับเห็นดาวตรงนี้ไหมเอ่ยอ่ะอันนี้นะครับเป็นกระดาษดาวคำอธิษฐานอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับทีนี้ก็คือกระดาษดาวเนี่ยนะครับพอเราเก็บได้ปุ๊บเนี่ยให้เราอะครับไปตรงกลางสวนนะครับมันจะมี เอ็น พี ซี น้องกระต่าย อ่ะเดี๋ยวให้ดูเลยแล้วกันนะครับว่าน้องเป็นยังไง โอเค ทีเนี้ยก็คือมันจะให้เราอะครับเอาตัวของกระดาษตัวเนี้ยนะครับไปทำให้พระจันทร์เนี่ยมันเต็มดวงนะครับซึ่งทุกครั้งที่เรากดส่งเนี่ยนะครับมันก็จะสุ่มเปอร์เซ็นต์นะครับเพิ่มเปอร์เซ็นต์ไปเรื่อยๆอ่ะเนี่ยเราก็กดส่งไปเรื่อยๆครับจนพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองครับอ่าเนี่ยประมาณนี้เลยหลักการไม่ยากครับก็แค่ไปเล่นเฉยๆนะครับแล้วก็ส่งตัวกระดาษคำอธิษฐานนะครับให้พระจันทร์เต็มดวงซึ่งถ้าเมื่อไหร่พระจันทร์เต็มดวงนะครับเรามีโอกาสในการสุ่มของรางวัลนะครับ ห้าถึงเก้า ชิ้นจากของในนี้ทั้งหมดเลย นะครับอ่ะก็คือ ห้าถึงเก้า ชิ้นนะครับที่จะได้จากตรงนี้เนาะเพราะงั้นนะครับก็ไป นั่งทำซะนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่ล็อกอินเข้ามาในเกมนะครับรู้สึกว่ามันแจกกระดาษให้ด้วยอีกสองร้อยแผ่น เนี่ยถึงบอกไงนะครับมันแจกอย่างกับเซิร์ฟมันจะปิดยังไงก็ไม่รู้นะไม่เชื่อถาม แอสตรอน เอฟ ก็ได้นะครับวันนี้ยังไปตะโกนร้องเฮี้ยอยู่เลยนะฮะในแชท คือมันแจกซะแบบแกอีกนิดนึงคือเหมือนอารมณ์แบบเซิร์ฟมันจะปิดแล้วอะนะครับ เนี่ยมันแจกกระดาษนะครับวันนี้ นะครับมันแจกกระดาษแล้วก็แจกเหยื่อกิจกรรมด้วยนะครับ รู้สึกว่าร้อยเหยื่อ แจกเยอะชิบหาย แจกอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็มีไอหินเขียวอีกแล้วนะครับก็วันนี้เราน่าจะได้เห็นท่านจ๊อบสุ่ม สาม เอส อีกรอบหนึ่งหรือเปล่า ก็รอดูกันนะครับถ้างั้นไปสุ่มกันดีกว่าครับทุกคน เนี่ยมันก็จะสุ่มมา ห้าถึงเก้า ชิ้นนะครับ ซึ่งเนี่ยคือของรางวัลที่เราจะคาดหวังได้จากการส่งนะครับผม <laughs> ไม่ไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมันเยอะครับคือ มัน มันได้แต่เศษพวกนี้นะครับอ่ะเนี่ยเราก็ส่งไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวจะนั่งกดไปเนี่ยเอาให้พระจันทร์มันเต็มดวงนะครับ นี่แล้วมันจะมีแบบว่าสะสมแต้มข้างล่างด้วยนะครับจากการที่เราไปกดเนาะก็เนี่ยเพื่อรับเป็นตัวถุงเงินด้านหลังนี่เลยนะครับ ก็มีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับเป็นเงิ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 นแล้วก็เงินนะครับ คือดีกันเลยทีเดียว นะครับ ก็ใส่เล่นๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ โอเค แล้วก็อันนี้เป็นฉายาเนาะ ส่วนอันนี้เป็นกล่องใหม่นะครับ บอกไว้ก่อนกล่องใหม่น่าสนใจมากนะครับ เพราะมันมาจากตู้นะครับ แล้วแบบสวยนะครับ บอกได้คำเดียวเลยว่าสวยมาก ส่วนกล่องนี้นะครับจ๊อบรีวิวไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นกล่องปีกนะครับ โอเค อ่ะ ถ้างั้น ไปพระจันทร์เต็มดวงได้อะไร เนี่ยได้ถุงเนี่ยนะครับ ไม่เกินจริง บอกเลยไม่เศษก็ถุง ถามว่าไอเศษเมื่อกี้ที่เราหามาเนี่ยนะครับ มันเอาไปแลกอะไรได้บ้างนะครับ อ่ะ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเอาไปแลกเป็นฉายานะครับ มันก็จะมีฉายาพระจันทร์เต็มดวงนะครับ ก็เนี่ยใช้ ยี่สิบ นะครับ แล้วก็อันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ ที่เป็นฉายาเมื่อกี้เนาะ เนี่ยทำเป็นพระจันทร์เต็มดวง ส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นพระจันทร์เสี้ยวนะครับ ก็ต้องมีตัวของพระจันทร์เต็มดวงก่อน แล้วก็ต้องมีตัวอันนี้นะครับ ถึงจะทำเป็นพระจันทร์เสี้ยวได้ เพราะงั้นใครอยากทำอะไรนะครับ ก็ทำได้เลย โอเคเนาะ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเคนะฮะ โอเคนะฮะ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับ ก็จะเป็นไอเทมนะครับ ที่เป็นน้องกระตุยนะครับ อันนี้ก็คือน้องอยู่ข้างบนนะครับ เกาะหัวอยู่ อืม เป็นกิจที่ทำง่ายนะครับ ไม่ได้ยากอะไร แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นตัวของสัตว์เลี้ยงพิเศษนะครับ โอเค อ่ะ ประมาณนี้ครับ เก็บเศษไว้แลก สาม เอส อืม เดี๋ยวขอดูก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ นะครับ เนี่ยก็ไปแลกได้นะครับ อันนี้ก็เป็นของทั้งหมดนะครับ ส่วนด้านหลังอันนี้ก็เกิดจากการไปส่งไอ้ตัว พระจันทร์เมื่อกี้นะครับ อ่ะ แล้วก็อันนี้นะครับจะเป็นร้านค้าพิเศษนะครับ ร้านค้าพิเศษก็เนี่ยกล่องเนี้ยนะครับ อ่า ใช้ ยี่สิบ อันนะครับ อันนี้ครบแล้ว อันนี้ครบแล้ว อันนี้กล่องนะครับ แล้วก็ขนนกนะครับ เนี่ยเอาไปแลกของพวกนี้ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังได้ไม่ครบนะครับผม อืม เพราะว่าไม่ค่อยได้ขยันฟาร์มเท่าไหร่นะฮะ เพิ่งเคลียร์คะแนนเสร็จ เฮ้ย เฮ้ย มี มีใครอยากแต่งกับผมไหมฮะ เดี๋ยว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 แฟน เดี๋ยวแฟนมาบิดหัวกูแน่นอนนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับ เล็กๆน้อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้ไปเล่นตามสนามต่างๆของ Animal Village นะครับ เพื่อเอาเอกดาษตัวนี้นะครับ แล้วก็ไปที่กลางสวนส่งให้กับน้องกระต่ายนะครับ เพื่อที่ทำให้พระจันทร์เต็มดวง ลุ้นรับของรางวัลเป็นเศษ หรือว่าเป็นของพรีเมียมต่างๆนะครับ ต่อไปนะครับ ตอนนี้มันครบรอบ ยี่สิบ ปีเนาะ สำหรับใครที่เข้าเกมมาตอนนี้นะครับ คุณจะได้รับไอเทมพิเศษไปนะครับ ก็อย่างที่จ๊อบใส่เลย จริงๆเดี๋ยวจ๊อบเคลียร์ให้หมดก่อนก็ได้ครับ อ่ะนี่มันจะเป็นไอเทม สี่ ชิ้นนะครับ ก็จะมีที่เป็นผ้าปิดตา อ่า แล้วก็จะมีที่เป็นผ้าคลุม นะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยก็ได้ครับ มี อ่า booster นะครับ สามชิ้นนี้นะครับ ก็ ใครที่เข้ามานะครับ ก็รับไปเลยฮะ เนี่ย ถึงบอกไง ช่วงเนี้ย แจกอย่างกับแบบ นึกว่าเกมจะปิด ในเมื่อตอนนี้เรามี login ยี่สิบ ปีนะครับ จะบอกว่า login ล็อตที่สามมาอีกแล้วครับผม <laughs> ขยันแจกเหลือเกินนะครับเนี่ยวันที่สิบเจ็ดนะครับจนถึงวันที่สามสิบนะครับก็คือ patch สุดท้ายนะครับแต่ว่าพอเซิร์ฟไทยอัปเดตมานะครับหรือว่าเซิร์ฟอื่นอัปเดตเนี่ยก็น่าจะประมาณนี้นะครับก็เนี่ยได้หินอีกหนึ่งก้อนนะครับ ก็ไปแลกของแลกอะไรได้นะครับสำหรับหินนี้เอาไปทำอะไรได้นะฮะก็ทุกคนน่าจะเห็นแล้วนะครับไอ้จ็อบเข็ดจากการแลก สาม เอส ต่อไปนะครับตอนนี้มันจะเข้ากิจกรรมโคนันเลยเว้ยและแน่นอนมันก็ต้องมีการสืบสวนนะฮะเรียนรู้เกี่ยวกับกฎหมายก่อนกลับมาอีกแล้วครับกับระบบการตอบคำถามนะครับซึ่งครั้งนี้นะครับมันจะให้เราไปเรียนรู้กฎหมายครับผมถ้าสมมติว่าเราเข้าไปทำไอ้คำถามตรงนี้นะครับแล้วก็ตอบคำถามจนถูกทั้งหมดนะครับย้ำว่าทั้งหมด นะครับมันจะได้ไอเทมอ่ะเนี่ยครับเนี่ยครับเนี่ยครับมันจะเป็นลูกแก้วแต้มตรงนี้ครับซึ่ง นอกจากลูกแก้วแต้มที่เราจะต้องเก็บตรงนี้ครับแล้วก็อ่ามันจะมีตัวนี้ฮะเป็นใบรองรับว่าเนี่ยคุณทำตรงนี้ผ่านแล้วนะนะครับเพื่อที่มารับนะครับเป็นชุดตำรวจ นะครับแล้วก็มีฉายา police นะครับแล้วก็เรียนรู้กฎหมายด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยเรามีสัตว์เลี้ยงนะครับซึ่งหน้าตาเรียกว่าเหมือนจะน่ารักแต่ก็แอบหลอนในเวลาเดียวกัน นะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับว่าชุดเป็นยังไงนะครับเนี่ยฮะเนี่ยฮะชุดตำรวจ นะครับ ตำรวจตำรวจนะฮะไปสืบคดีความนะครับสัตว์เลี้ยงพิเศษมีสองแบบนะครับก็แล้วแต่ว่าใครอยากได้แบบไหนนะครับไม่แยกเพศนะครับก็คือชายหญิงใส่ได้หมดเลยนะครับนี่ตำรวจตำรวจพาด้านะครับพลตำรวจตรีโทเอกพาด้าเอ่อตอนนี้บอกไว้ก่อนเนาะว่าประเทศเกาหลีนะครับมี collab หนังเรื่องนี้นะฮะชื่อว่า Bad Girl นะครับ Run Honey นะครับซึ่งอ่าตัวหนังเป็นยังไงก็ไปดูเองแล้วกันนะครับแต่ว่าในตัวของ collaboration กับหนังนะครับที่ฉายในเกาหลีตอนนี้นะครับก็ talesrunner นะครับได้ทำออกมาในรูปแบบของแพ็กเกจชุดนะครับซึ่งมันก็จะมีนะครับที่เป็นชุดสีแดงแบบนี้เลยนี่เป็นไนริ นะครับอันนี้น่าจะเป็นชื่อคนในตัวหนัง นะครับ เนี่ยเนี่ยอันนี้นายลินายลินะครับนายเอลิ นาเอลินาเอลิอืมแล้วก็มีน้องด้วยนะครับน่ารักมากอ่ะแล้วก็มีชุดสีเขียวนะครับอันนี้เป็น อ่ะเดี๋ยวขอซูมก่อน looking ลูก ฮันนี่หรือเปล่าฮาฮานี่ ฮันนี่อ่ะประมาณนี้นะครับ ฮันนี่ฮันนี่ อันนี้เป็นชุด collab กันหนังนะครับซึ่งไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟอื่นจะเอามาไหมนะครับแต่ว่าก็ถ้าหนังมันฉายเขาก็น่าจะเอามานั่นแหละนี่มีฉายาด้วยนะครับมีนายเอลิ ฮันนี่นะครับแล้วก็อันนี้เป็นอ่าโลโก้หนังนะครับแล้วก็อันนี้เป็นท่า เปิดตัวนะครับ มีบอลลูนคำพูด แล้วก็นี่เนี่ยนะครับ มีท่าโพสอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ซื้อได้เลย โอเคเนาะ เนื่องจากกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับ เรามีอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับ อยู่ในนี้ฮะ ซึ่งอันนี้เนี่ยนะครับ มันจะต้องใช้เหรียญ Select Shop นะครับ โดยเหรียญ Select Shop นะครับ ทุกครั้งที่เราสุ่มนะครับ เรามีโอกาสได้ชุดนะครับ ที่เคยอยู่มาก่อนนะครับ ในกิจกรรมไหว้พระจันทร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็เนี่ยล็อตตามนี้หมดเลยนะครับ แต่สิ่งที่น่าสนใจที่สุดนะครับ ก็คือตัวของสัตว์เลี้ยงที่เพิ่มเข้ามาตัวนี้แหละครับผม โอเค สัตว์เลี้ยงนี้นะครับ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากนะครับ แล้วก็เป็นเกรด ดับเบิล S Plus ด้วยนะครับ ก็สำหรับ stat นะครับ โชคร้อยหนึ่งเร่งหนึ่งนะครับ อี เอ็กซ์ พี ที อาร์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กันไก่กันเพนกวิน สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ อ่า โอกาสในการหลบอุปสรรค หนึ่ง ครั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด พันหนึ่ง นะครับ อันนี้ได้จากอ่าร้านค้าเผื่อโชคดีเนาะ หรือถ้าเกลือนะครับ ก็จับเอาชิ้นส่วนแต่ละชิ้นตรงนี้นะครับ หาอย่างละหนึ่งเพื่อแลกนี้ได้นะครับ แต่ถ้าได้เยอะเกินก็เก็บสามอันเพื่อแลกถุงมานั่งสุ่มหาก็ได้ โอเคนะครับ แล้วก็ทุกครั้งที่เราใช้เหรียญ Select Shop นะครับ ในการใช้งานเราก็จะได้เศษ เศษตรงนี้นะครับ จะเอาไปแลกชุดกระต่ายพวกนี้ก็ได้นะครับ อันนี้เป็นของที่เพิ่มเข้ามาใหม่นะครับ ในกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับ อย่าลืมนะว่าเหรียญนี้ได้จากถุง Select Shop นะครับ มีขายในร้านค้าหรือได้จากกิจกรรมก็ได้ โอเคนะครับ ในร้านค้าตอนนี้นะครับ ใครที่ยังไม่ได้สลายพวกนี้นะครับ สลายด้วยนะ แล้วก็ที่สำคัญมีกล่องใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เนี่ย เดี๋ยวจ๊อบจะรีวิวต่อไปแล้วว่ากล่องนี้คืออะไรนะครับ โอเคเนาะ อ่า แล้วก็พวกของพวกนี้นะครับ ใครอยากสลายสลายเลยนะครับ เนี่ยเอาไปหาเหยื่อได้นะครับ โอเคนะ ทุกคนเห็นตรงตู้สุ่มข้างๆ ทางด้านขวามือไหมครับ แล้วมึงกระโดดอะไรกันนักกันหนาเนี่ย มาเรื่องนะ <laughs> เบาเสียก่อนเลย อ่ะ นี่ครับ อันนี้นะครับเป็นถ้าจ๊อบมีตังหรือรวยขนาดนั้นไอ้จ๊อบจะสุ่มตู้นี้เพราะว่ามันเท่มากนะครับ เป็นตู้น้องจิ้งจอกครับ ซึ่งไอเทมนะครับ มีใครอยากได้หางจิ้งจอกแบบนี้บ้าง อีจ๊อบและหนึ่ง สวยมาก สวยแบบสวยมากทุกคน สวยจริง ตัดก็คือโอเคนะครับ แต่แบบดูดิสวยมากนะครับ แล้วเราก็มีนะครับ อันนี้จะเป็นตัวของน้องที่เกาะไหล่นะครับ แล้วก็มีหู โอ้โห อยากได้อะนะครับ อ่ะ แล้วก็สุดท้ายครับ นี่เลย เป็นน้อง ดับเบิล เอส Plus นะครับ เป็นน้องสัตว์เลี้ยงจิ้งจอก คือแบบ เฮ้ย น่ารักมาก น่ารักประมาณแบบกอไก่ล้านตัวเลย สำหรับตัดนะครับ ก็คือ อ่า ตอนเริ่มเกมนะครับ วิ่งเร็วราวกับหายตัว โชค หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เร็ว สอง เร่ง สอง ควบคุม สอง อี เอ็กซ์ พี ที อาร์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพิ่มระยะเวลาในการ landing dash สำเร็จก็ หนึ่งจุดห้า นะครับ เพิ่มว่ายน้ำ สองร้อยห้าสิบ ลด อ่า ถาด สามสิบห้า ลดเมลอนดัมปี สามสิบห้า ต้านทานไฟฟ้า ยี่สิบห้า กันเกต ยี่สิบห้า หลบอุปสรรค ห้า แล้วก็ระยะเวลากดค่าความโกรธ ห้าสิบ นะครับ ปลดล็อกค่าประสบการณ์สูงสุด หนึ่งพันสองร้อย ตัดดีเลยนะ อืมแล้วก็นอกเหนือจากนี้นะครับมีชุดอีกนะครับซึ่งอันนี้จะเป็นคูปองนะครับเอาไว้แลกชุดต่างหากเนาะก็เนี่ยฮะอันนี้ของผู้หญิงอ่ะได้ดูผู้หญิงเลยนี่ นี่ชุดผู้หญิงครับ ผมสวยมากผมสวยมาก ผมคู ควรแบบ แก่การเก็บเลยเนี่ยผมสวยมากครับ ว้าว โอเคเลย ว้าว อ่ะทีนี้เดี๋ยวไปดูผู้ชายครับผู้ชายก็จะมาสไตล์ผมยาวนะครับแบบยุคผู้ชายเก่านะครับ นี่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 ผู้ชายสมัยเก่า สวยมากครับสวยมากสวยมาก นี่เลย ว้าว โอเค อ่ะตามนี้ครับ โอเคก็สำหรับใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปสุ่มได้นะครับนอกเหนือจากนี้มันจะมีท่าโพสนะครับแล้วก็อ่ะมีพวก เนี่ยเนี่ยฮะท่าโพสที่เป็น Fox File นะครับแล้วก็หินก้อนนี้นะครับเก็บสี่สีเพื่อแลกสัตว์เลี้ยงได้นะครับถ้าเกลือนะ อ่ะแบบว่าอ่ะสมมติถ้าเกลือก็เนี่ยครับไปแลกเป็นยี่สิบเศษแล้วก็ไปแลกเป็นชุดหรือว่าท่าโพสเอาก็ได้นะครับอันนี้ร้อยหนึ่งอันนี้สองร้อยอันนี้ร้อยห้าสิบ นะครับส่วนที่เหลือร้อยหนึ่งหมดเลย โอเคเนาะแล้วก็ไปแลกเป็นสีต่างๆได้นะครับอันนี้ใช้สองร้อย โอเคอ่ะครบถ้วนนะครับ เอาล่ะก็ประมาณนี้เนาะก่อนจะบอกว่ารีวิวตรงนี้จ๊อบลืมอีกอันนึงเลยขอย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงนะครับ อ่ะสำหรับตัวนี้นะครับก็คืออ่ามันก็เหมือนแบบเดิมที่จ๊อบเคยรีวิวนั่นแหละก็คือ ทุกๆชั่วโมงขี้เนาะมันจะสุ่มสีให้กับเราแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปนะครั้งนี้นะครับก็คือเหรียญที่ใช้เนี่ยจากตอนแรกเป็น เอส หนึ่ง นะครับพอขึ้นแพทใหม่มันก็จะเปลี่ยนเป็น เอส สอง และตอนนี้มันเป็น เอส สาม แล้วครับ นั่นหมายความว่าถ้าเรารู้ว่าแพทนั้นมันเป็น เอส หนึ่ง คุณต้องรีบใช้เหรียญให้หมดก่อนที่จะขึ้น เอส สอง นะครับและตอนนี้เป็น เอส สาม แล้วนั่นหมายความว่าใครที่มี เอส สอง หรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้แล้วนะครับทีนี้ เอส สาม เนี่ยนะครับก็ได้จากไหนบ้างนะครับ ในตัวของกิจกรรมประมูลนะครับอย่างที่จ๊อบบอกไปก็คือเราภารกิจตรงนี้นะครับเนี่ยมันก็จะได้เป็น เอส สาม นะครับเนี่ยเห็นไหมแม้แต่ของยังเปลี่ยนเลยนะครับ โอเคเนาะอ่ะแล้วก็ตัวดาวตรงนี้นะครับก็ได้จากภารกิจส่วนตัวด้วยเหมือนกันนะครับอ่ะก็รับไป โอเคครับอ่ะรับไปให้หมดเนี่ย เอส สาม ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีนะครับที่เป็นตั๋ว ยี่สิบ ปีเนี่ยฮะมันเปลี่ยนจาก เอส หนึ่ง เป็น เอส สาม นะครับก็หนึ่งตั๋วนะครับได้ห้าสิบ โอเคเนาะเหรียญกิจกรรมเรานะครับเนี่ยก็หนึ่งเหรียญนะครับแลกได้ โอเคเนาะเพราะงั้นเปลี่ยนตามนี้นะอ่าให้เราดูว่าเราอยู่เปโลสีไหนนะครับทีนี้พอเรารู้ว่าเราอยู่เปโลสีไหนนะครับให้เราเอาเหรียญ เอส สาม ไปประมูลพื้นที่ นะครับซึ่งพื้นที่นะครับที่สามารถยึดครองได้นะครับสีไหนที่ยึดครองได้ก็จะได้ไอเทมกล่องพวกนี้ไปนะครับอย่างเช่นจ๊อบอยู่สีน้ำเงินใช่ไหมถ้าจ๊อบอะไปอยู่ทีมสีน้ำเงินแล้วเนี่ยทีมสีน้ำเงินจ๊อบยึดครองตรงนี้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 ได้เนี่ยอ่าจ๊อบก็จะได้กล่องตรงนี้ไปครับซึ่งถามว่าพอยึดครองได้แล้วเราจะได้กล่องกี่กล่องขึ้นอยู่กับว่าเราประมูลไปเท่าไหร่ถ้าประมูลเยอะสุดเป็นอันดับหนึ่งของพื้นที่นั้นเราก็จะได้ไปสิบกล่องแล้วมันก็จะเป็นพวกของต่างๆแต่ว่า ถ้าได้แบบว่าอันดับ สองถึงสิบ ก็จะได้ สาม กล่อง แต่ถ้าเข้าร่วมเฉยๆก็จะได้กล่องเดียวครับ และทุกครั้งที่เราใช้เหรียญ เอ สาม เนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลพิเศษนะครับ เป็นตามนี้ไปเลย ซึ่งอย่างที่จ๊อบรีวิวไปนะครับ ไปดูได้ ใช่ครับ อย่างที่ จี จี ซี เอส บอกเลยก็คือ เราประมูลแข่งทีมไม่พอครับ เราจะต้องไปประมูลแข่งกับทีมตัวเองด้วย ใช่ครับ นี่อย่างที่บอกนะครับ Easter Egg นะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เป็นกิจกรรมชูซ็อกนะฮะ ถ้าเกิดว่าเราไปดูดีๆนะฮะ ใช่ฮะ คนข้างหน้าเรานะฮะ ฮารังของเรานะครับ ใส่ชุดชูซ็อกครับผม น่ารักมาก นะสำหรับวงแดดจำเรา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหลืออีกอันหนึ่งลืมไปนะครับ ระบบประมูลชื่อเล่นครับ อ่ะ ก็คือสำหรับใครนะครับที่อยากจะขายชื่อเล่นหรือประมูลชื่อเล่นนะครับ ตอนนี้ประมูลรอบที่สองมาแล้วนะครับ ใครที่อยากจะไปประมูลรอบสองนะครับ วิธีการก็คือคุณก็แค่เอาชื่อนะครับไปประมูลนะครับ โดยใครที่นะครับอ่าประมูลได้เยอะสุดนะครับ ก็จะได้อ่าชื่อนั้นไปนะครับ โดยคุณจะต้องมีใบเปลี่ยนชื่อ nickname C ก่อนนะครับ ถึงจะสามารถชนะการประมูลได้ ส่วนใครที่แพ้การประมูลนะครับ ก็จะได้ ของนะครับอ่าเนี่ย refund กลับมานะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าอ่า failure หรือ cancellation of the bid นะครับ the full amount will be refund นะครับ ก็คือจะได้คืนกลับมานะครับ แล้วเหลืออีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยนะครับ มันจะมีที่อ่าให้เราเนี่ยไปทำภารกิจกลางสวนด้วยใน Animal Village นะครับ มันก็จะได้เป็นอ่า title นะครับสองอันนี้นะครับ อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ ในคอลเลกชันก็ยังคงเท่าเดิมนะครับ อ่าแล้วก็เนี่ยฮะยังคงเหมือนเดิมเลย ก็ใครที่ยังทำไม่ครบก็ไปทำนะครับ ส่วนร้านค้าก็รีเป็นพิธีครับ ไม่ได้มีอะไรใหม่เป็นพิเศษนะครับ มันมีด่านใหม่มาอีกหนึ่งด่านนะครับ เป็นในธีมของ Transformation อีกแล้วนะครับ เป็นการสำรวจหลังสวน ของปราสาทเฮนรี่ครับ เข้ามาแล้วครับ โอเค เห็นแล้วเห็นแล้ว ไปะ ด่านไม่มีอะไรเลยครับ มันแค่แบบ ก็อย่าง Transformation เนาะ แบบอย่างที่จ๊อบบอกไปอ่ะ มันมันคือการเอาด่านมารีเมคอะครับ ซึ่งคราวเนี้ยมันเป็นด่านใน Tails Secret เว้ย มันคือประตูแรก แต่ว่ามันเอามารีมิกให้มันดูแบบ เละเทะ <laughs> เขาใช้คำว่าเละเทะเลย นะครับ โอ้โห จริงๆอะขึ้นเมื่อกี้ดีกว่าครับ อ่ะ ไป มาโดดขึ้นมาเลยครับ เนี่ยมันคือด่านรีมิกอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยทุกคนเครื่องไถหญ้า comeback นะครับ คือถ้าใครทันกิจกรรม Tails Secret น่าจะคิดถึงอีด่านนี้นะครับ เนี่ยด่านรีเมคของแท้ โอ้ แต่แต่ภาพสวยเนี่ยยอมรับเลยใช่ อะไร challenge ลุ้นหน้ากาก สาม เอ แล้วเต้น โอ้โห มันตรงมาเต้นอะไรล่ะ <laughs> แล้วเพลงใหม่ด้วยนะ Rich Man ของ aespa โอเคครับ อ่ะ วิ่ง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 เขาเข้าเส้นละ เดี๋ยวเราเข้าเส้นตาม โอเค แท่นสี่เหลี่ยมต่างจาก super jump อาจจะเป็นเรื่องของการกระโดดมั้ง หรือการจัมป์ที่แปลกๆ แบบไอเนี้ยมันเน้นพุ่งเร็วกว่า ประมาณนี้ป่ะ ถ้าจับสังเกต แต่ก็ไม่น่าต่างกันมาก แต่ชอบจัมป์แบบแรกอะดีกว่า <laughs> โอเค ประตูจะปิดใส่หน้าไหมโอ้โห ปิดใส่หน้าด้วย เอ้ยดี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 เอามาฝั่งนี้บ้าง เอาอีแมวเวงนี่ ไม่เป็นไรครับ เราไหวตัวทันตรงนี้ได้อยู่ โอเค อ่ะ โดดขึ้นมา Seven Knights ยังไม่ได้เล่นเลย แต่เนี่ยกำลังหาตีเล่น Seven Knights อยู่เนี่ย จ๊อบเพิ่งมาว่างครับ แบบว่า อ่ะ คือเด็กเพิ่งปิดเทอมเนาะ แล้วจ๊อบเพิ่งว่างนั่นแหละครับ แต่ว่าต่อให้ว่างยังไงมีมีข่าวประชาสัมพันธ์อยู่นะครับ เดี๋ยวแจ้งให้กับทุกคนรู้ก่อน โอเคครับ อ่าไปเจิบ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 มาครับโอเค อ่ะ แล้วก็ด่านนี้มีในสถิติด้วยนะครับ รู้สึกว่า อ่า ถ้วยทองนะครับ ก็คือหนึ่งนาทีสิบสามมั้งนะครับ ก็อย่าลืมไปทำกันด้วยนะครับ และนี่แหละก็คือด่านสวนหลังบ้านนะครับ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้มีอะไรเลย โอเค อ่ะ เรียบร้อยครับ อ่ะ ขอบคุณทุกคนมากครับ ขอบคุณมากครับ เอาล่ะ ก็นี่แหละคือรายละเอียดแพทชทั้งหมดนะครับ ของแพทชสุดท้าย Animal Village